สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำนะครับก็ วันนี้ ไม่ได้พาลุงน้ำตาลมาทำนะครับก็ ตอนนี้มาอยู่ที่ อู่นาวาการช่างนะครับก็เป็น อู่ที่ลุงน้ำตาลเนี่ยมารักษาตัวเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับก็ ก่อนหน้านี้ลุงน้ำตาล มีอาการ ความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นแล้วทีเนี้ย ไปดูที่ฝาคอเขาเรียกอะไรฝาคอหม้อน้ำอ่ะ ก็คือเบ้ามันสึกนะครับ พอเวลาความร้อนขึ้นจัดๆเนี่ย พอเวลาความร้อนขึ้นจัดๆเนี่ยอ่าเครื่องร้อนๆวิ่งไกลๆนะครับน้ำมันจะซึมออกตรงเนี้ยตรงเบ้าเนี่ย เขาเรียกอะไรไม่รู้นะตรงนี้ น้ำมันจะซึมออกตรงเบ้าเพราะว่าเบ้ามันสึกเนี่ยมันเก่าของลุงน้ำตาลเนี่ย แล้วทีนี้ ก็เลยพาลุงน้ำตาลมารักษาตัวที่นี่มาเปลี่ยนนะครับตอนนั้นก็ลุงน้ำตาลเนี่ย ก็เป็นรถตู้โบราณเนาะก็ มาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเบ้าคอตรงนี้ หลังจากนั้นก็ใช้มา สองปีแล้วเนี่ย ความร้อนของลุงน้ำตาลเนี่ย จบเลย ตั้งแต่มารักษาตัวที่เนี่ย ความร้อนของลุงน้ำตาลเนี่ย ไม่มีอีกเลยนะครับตั้งแต่เปลี่ยนเบ้าตัวเนี้ย เขาเรียกเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแต่เนี่ยนะมันเป็นเบ้าเวลาฝาปิดนะครับเนี่ยฝาหม้อน้ำปิดเนี่ย คือมาให้ร้านนาวาการช่างเนี่ยเขาเขาเปลี่ยนแล้วมันหายเลย จากนั้นลุงน้ำตาลก็ไม่มีอาการความร้อนขึ้นอีกเลยทีนี้ มาวันนี้นะครับก็พาลุงสายฟ้าเนี่ย พาลุงสายฟ้าเนี่ย ซึ่งเวลามีอาการเวลาวิ่งไกลๆนะครับ เวลาเขาวิ่งไกลๆเนี่ยเป็นร้อยกิโลขึ้นนะครับ วิ่งยาวๆไกลๆเนี่ย ความร้อนมันเกินครึ่งนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับเนี่ยปกติเนี่ยถ้าลดความร้อนปกติเนี่ย คือเวลา ความเกเกความร้อนขึ้นเนี่ยมันจะไม่เกินควรจะไม่เกินที่ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย ควรจะไม่เกินครึ่งหนึ่ง แต่ทีเนี้ย เวลาวิ่งร้อยกว่าโลขึ้นไปเนี่ยความร้อนเกความร้อนมันจะขึ้นมาประมาณเนี้ย ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ถึงกับฮีทไม่ขึ้นไปฮีทแดงนะครับแต่ว่าก็เกินครึ่งมาประมาณเนี้ย ทีนี้ ก็เลยกังวลใจนะครับก็เลยพา พาลุงสายฟ้าเนี่ยมาลองเช็คเรื่องเกี่ยวกับความร้อนนะครับซึ่งเนี่ยโอนาวาการช่างเคยทำลงทำรถลุงน้ำตาลเนี่ย จบไปแล้วหนึ่งคัน วันนี้ก็เลยเอาลุงมา ให้เช็คดูนะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร จากเบื้องต้นที่พบจากเบื้องเบื้องต้นนะครับ ที่พบแผลแรกก็จะเป็นตรงเนี้ย ท่อน้ำตรงเนี้ย ที่ออกจากตรงเนี้ย แตกนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะมีรอยกระเซ็นของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เนี่ย มันจะมีรอยกระเซ็นของน้ำยาหล่อเย็นซึ่งมาจากตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวตอนนี้ให้ช่างเขาทำการ ตรวจเช็คนะครับว่า มันมาจากอาการอะไรอีกนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ พาลุงน้ำตาลมารักษาตัวที่นี่จบนะครับสองปีแล้วความร้อนไม่มีปัญหาเลย ก็เลยวันนี้พาลุงสายฟ้าคันนี้มาเช็คอีกคันหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ จะได้วิ่งไกลๆสบายๆยาวๆนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ความร้อนนะครับอ่าไล่ระบบนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวต้องถอดมาล้างนะครับ ถอดหม้อน้ำมาล้าง อาจจะต้องเปลี่ยนฝา เปลี่ยนฝาเป็นฝาปีเนียม ก็ ทางทีมช่างก็บอกว่าน่าจะเป็นที่หม้อน้ำตันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า คันนี้อายุมันยี่สิบปีแล้ว อายุการใช้งานมันยี่สิบปีแล้ว แล้วเมื่อกี้ถามว่าหม้อน้ำเป็นเดิมๆมันมาก็ มันก็อายุมันก็ถึง คือหม้อน้ำตันไม่แปลกนะครับ เพราะ เคยจากการที่เคยสอบถามนะสอบถามมา ช่างที่ทำเกี่ยวกับหม้อน้ำเกี่ยวกับความร้อนเนี่ยจริงๆเขาไม่ให้ก๊อกน้ำอ่ะส่วนใหญ่เขาให้ใช้น้ำที่ เป็นน้ำที่สะอาดนะครับก๊อกน้ำอย่างน้ำบ้านเนี่ย บางทีเป็นตะกอนเยอะก็มีนะมีส่วนนะครับ เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
แหย่ลงไปแล้วมันไม่ลง
ตันเยอะใช่ไหมมันเป็นตะกันเป็นสนิมใช่ไหม
สนิม สนิม
โอ้โห
แยง ถ้ามันตานิดหน่อยมันจะแยงได้
แยงลงไปได้เยอะใช่ไหม แต่นี้
เป็นสนิมไปแล้ว
ก็ต้องเปลี่ยนถ้าอย่าง ก็สรุป
แยงไม่ได้แล้ว
ลงสายฟ้าก็คงต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำตัวใหม่
แข็งโป๊กเลยอ่ะ
อืม โอเค ก็เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อน้ำตัวใหม่นะครับ เพราะว่า น้องทีมช่างเนี่ยเขาเอาไว้เหล็กแยงหม้อน้ำไปแยงเพื่อทำความสะอาดให้มันในนี่นะครับมันแย่ไม่ลง มันก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่แล้วจริงๆในอันนี้ถามน้องเขาแล้วน่าจะเป็นตัวเดิมๆมากับรถหรือเปล่าน้องเขาบอกว่าเป็นน่าจะเป็นตัวเดิมมากับรถเลย ซึ่งต้องบอกยี่สิบปีกันก็อายุมันก็ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนครับ ก็นี่นะครับหม้อน้ำตัวใหม่ของลุงสายฟ้าชื่ออะไรอะไรเนี่ย อะไรลา ลาดิเอเตอร์ยี่ห้อลาดิเอเตอร์นะครับ ก็ตัวใหม่ทดแทนตัวเก่า มันตันมันตันแล้วมันแยงไม่ลงนะครับ
มันกันมากเป็นยังไงเนี่ย
อืมเมื่อกี้น้อง
มันไม่มีมันไม่เหมือนหม้อน้ำเหลือง
น้องเขาแยงให้ดูแล้วมันแยงไม่ลง
เหลืองก็หนักๆก็ไม่ได้เหมือนกันเลย
อืม นี่นะครับของเก่า ตอนนี้ พี่ทีมเนี้ยอ่า ทีมช่างก็แกะของใหม่นะครับ เตรียมใส่ ก็ มันก็ตามอายุนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าตามที่บอกก็คืออายุยี่สิบปีเนี่ย มันก็ ถ้าเป็นคนนี่ก็ ถ้าเป็นคนนี่ก็น่าจะอายุประมาณเก้าสิบแล้ว ยี่สิบปีเนี่ยเปรียบเป็นคนน่าจะเก้าสิบแล้ว โอเคครับ ใหม่ แล้วเดี๋ยว อาจจะมีรายการเทสไกลๆ ทดสอบความร้อน สักสามร้อยโล จริงๆเทสสักสองร้อยโลก็รู้แล้วนะ แต่จริงหม้อใหม่ไม่น่านี่หรอก เดี๋ยวต้องมีรายการเทสสัก ที่ไหนดีเมืองจันทร์ สามร้อยโลเมืองจันทร์หรือโคราชดี หรือตราด
เออ
นี่นะครับหม้อน้ำตัวใหม่ หม้อน้ำตัวใหม่ก็ใส่ละเดี๋ยวเทสสักสามร้อยโล ว่ายังจะมีปัญหาเรื่องความร้อนไหม เอ๊ะแต่เมื่อกี้แกบอกว่ามันมีอะไรนะไอ้ปั๊มอะไรนะ
มีปั๊มเหรอ
ปั๊มฟรีปั๊มอะไรนะ
ปั๊ม ยูทูบเบอร์
เป็นไหม
ยากผมบอกเลย ยากมากส่วนใหญ่ที่เจอคือหม้อน้ำตันหม้อน้ำตันแล้วก็น้ำเสีย
อืม เพราะว่าแต่ละคนเขาเช็คเนี่ยเช็คฟรีปั๊มเขาก็เออเออสภาพโอเคครับ ไม่ได้อะไรเกี่ยวกับฟรีปั๊มเลยนะ ว่าสภาพมันโอเคอยู่ ของใหม่ยังไงก็ดีของเก่าครับ นี่นะครับสภาพของเก่า กองอยู่นี่ มาเติมน้ำลอง เทสดู
ระวังน้ำกระเด็นนะ
ก็ รถเล่นรถเก่าต้องดูแลอย่างนี้แหละเพราะว่า เราไม่ใช่ป้ายแดง ไปเดี๋ยวทดสอบระบบหม้อน้ำก่อน นี่ก็ประกอบ เทสอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ติดเครื่องไว้ดู ก็พัดลมทำงานปกติเสียงเครื่องยนต์ปกติ ก็เดี๋ยว หาจังหวะนะครับ หาจังหวะเอาลุงสายฟ้าไปเทสยาวๆสัก สามร้อยกิโล สักสามร้อยกิโลนะครับว่า จะ โอเคหรือเปล่าเรื่องความร้อน เพราะว่า รถ รถเนี่ยเรื่องความร้อนมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าความร้อนขึ้น มอนอ่าแล้วน็อกเนี่ยมอนฝาฝาโก่งแน่ๆ ก็เลย เนี่ย คิดว่าน่าจะจบนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ ก็สำหรับ อี พี นี้ ลุงน้ำตาล อยู่บ้านนะครับก็พาลุงสายฟ้าเนี่ย เข้ามา เช็ค เข้ามาเปลี่ยนหม้อน้ำลูกใหม่นะครับเพราะว่าลูกเก่าตันนะครับทำอะไรไม่ได้ละ ก็ ที่นาวาการช่างนะครับก็อยู่แถวเคหะแหลมฉบังนะครับก็ เพื่อนๆคนไหน มีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนเนี่ย ก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยว จะทิ้งเบอร์โทรของทิ้งเบอร์โทรของร้านเนี่ย ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับ ก็นี่นะครับ นาวาการช่าง ซ่อมหม้อน้ำทั้งรถใหญ่นะครับทั้งรถเทรลเลอร์ทั้งรถเล็กนะครับก็ เพื่อนๆท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับ ความร้อนเกี่ยวกับหม้อน้ำเนี่ย เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้แล้วก็โทรมาปรึกษาสอบถาม หรือมาใช้บริการได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ ก็ต้องบอกว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เอาลุงน้ำตาลไป รักษาตัวเรื่องความร้อนนะครับเมื่อ ประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับซึ่งหลังจากนั้นมันก็ใช้งานได้ลุงน้ำตาลก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆที่อยู่แถวแหลมฉบังลองไปใช้บริการดูนะครับ แล้ว ตอนนี้ก็ ต้องรอมาเทสลุงสายฟ้านะครับ ว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่า โอเคครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ